สวัสดีค่ะพี่ๆคนรักน้องแบลแล้วก็สวัสดีค่ะพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ
เหมือนเดิมค่ะ
ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะพักยกยี่สิบสี่ พักยกคุณภาพที่หนูเลือกให้นะคะมีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตีค่ะ แอด ไอ ดี ไลน์มานะคะ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ จบครบเครื่องเรื่องมวยค่ะ การเงินมั่นคงน้องแบ๊วรับประกันค่ะเล่นง่ายระบบออโต้ อย่าลืมผู้สนับสนุนรายการข้อมูลมวยดีๆมีประโยชน์ทุกวันให้หนูมาพูดให้พี่ๆแฟนหมัดมวยฟังทุกวันที่ช่องแล้วก็ที่ Facebook นะคะ แอท พี วาย สองสี่ ขอบคุณค่ะผู้สนับสนุนรายการทักยกยี่สิบสี่ รักหนูเอ็นดูหนูชอบการวิจารณ์มวยของหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นและเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ อัปเดตโปรแกรมศึกมวยมันสนั่นเมืองนะคะวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะก็เข้าสู่ปลายเดือนแล้วนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์คู่ที่หนึ่งนะคะเอ็กต้าอึ่งอุบลเจอกับศรัทธาจิตอาสาคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ค่ะและคู่ที่สอง สองเสือสองเลลาวัยมวยไทยเจอกับวันเฮงก่วยบางคอแหลมนะคะสำหรับคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ และคู่ที่สามยอดวิชาเจอกับแหวนเพชรนะคะสำหรับคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์และคู่สี่คู่เอกของรายการ น็อตใหม่เจอกับเพชรพอใจคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ค่ะ คู่ที่หนึ่งนะคะเอ็กต้าออึ่งอุบลนะคะเจอกับ ศรัทธานะคะ จิตอาสาบางแก้ว ก็คู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะมุมแดงความพร้อมวันพักวันซ้อมต้องไม่มากและไม่น้อยเกินไปนะคะยี่สิบแปดวันดูดีกว่าศรัทธานะหนึ่งเดือนกับสิบหกวันนะมุมแดงเป็นนักชกรุ่นน้องสิบสี่ปีเจอกับมวยรุ่นพี่สิบหกปีห่างกันสองปีนะคะส่วนสูงเตี้ยสั้นเท่ากันเลยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนนะมุมแดงเป็นมวยอุบลวันนี้เจอกับมวยทางใต้พัทลุงนะการผ่านมวยมุมแดงห้าสิบครั้งดูดีกว่านะคะส่วนน้ำเงินสามสิบเจ็ดครั้งสไตล์การชกของทั้งคู่นะคนนึงเป็นมวยซ้ายนะอีกคนนึงเป็นมวยฝีมือนะคะก็มุมแดงสไตล์การชกเป็นมวยเดินมวยเปิดนะคะอีกคนนึงครบเครื่องก็กล้าแลกกล้าสวนนะคะก็ดุดันทั้งคู่นะก็น่าจะเดินใส่กันไม่มีถอยนะมวยคู่นี้นะคะ คนหนึ่งนะคะซ้อมที่อึ่งอุบลนะคะส่วนน้ำเงินจิตอาสาบางแก้วพัทลุงนะน้ำหนักปล่อยทั้งคู่มุมแดงดูเล็กกว่าห้าสิบห้ากิโลส่วนน้ำเงินห้าสิบหกกิโลวันนี้เวทชกที่ดีที่สุดของมุมแดงหนึ่งร้อยสิบสองไม่เกินหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะวันนี้เพิ่มเวทมาชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ส่วนน้ำเงินชกเก่งอยู่เวทหนึ่งร้อยสิบสี่ก็เพิ่มเวทมาชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เหมือนกันนะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักนะมุมแดงเมื่อเช้าลดเยอะนะลด หนึ่งจุดเก้า ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบหกจุดเก้านะคะส่วนน้ำเงินชั่งขาด ศูนย์จุดสาม นะคะก็ดูการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักนะศรัทธาก็มาขาดนิดหน่อยนะมุมแดงเสียเปรียบนะเพราะว่าลดเยอะลด หนึ่งจุดเก้า เลยนะคะ ก็เพิ่มเวทมาชกก็มา เยอะนะคะก็ดูจากเส้นกราฟความพร้อมแดงดูดีกว่า ความสดนะแดงดูดีกว่า ช่วงการชกเท่ากันนะคะประสบการณ์แดงดูดีกว่า การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักนะคะก็ชี้ไปที่แดงนะทั้งๆที่แดงลดเยอะนะคะหนูมองว่า เรื่องน้ำหนักนะพอๆกันนะปกติเขาชกถึงแค่หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะคะก็ เพิ่มมาชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากันคนหนึ่งขาดหนูมองว่าขาดดูดีกว่าเกินนะคะก็แรงพละกำลังอยู่ที่น้ำเงินความทนทานแข็งแกร่งเท่ากันนะคะทีนี้มาดูสามฟอร์มล่าสุดของนักชกนะค่อยตัดสินใจนะคะของเอ็กต้านะสามฟอร์มล่าสุดนะเคยแพ้คะแนนคมเพชรจากติอุบลนะที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะที่ชกแล้วก็มาชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะมาชนะคะแนนศรัทธาจิตอาสาบางแก้วคู่นี้เคยชนะกันมาล่าสุดนะเดือนหนึ่งปีหกแปดมาชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะก็มาชนะยกสี่เสาเอกหวยบางคอแหลมนะก็กำลังสดนะชนะสองแพ้หนึ่งนะคะก็เวทชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เป็นเวทเก่งเลยนะคะดูจากฟอร์มนะคะส่วนศรัทธานะสามฟอร์มล่าสุดนะเคยชนะเพชรสายฟ้ามาชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะคะแล้วก็มาชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์มาแพ้เอ็กต้าอึ่งอุบลนะล่าสุดหนึ่งปอนด์มาชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะมาแพ้น็อกยกสองให้กับเพชรบ้านดุงเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะก็ถ้าดูจากฟอร์มการชกนะคะก็เจ้ามุมแดงเอ็กต้านะเก่งหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะเพราะดูจากฟอร์มสดเหลือเกินชนะรวดอีกคนนึงแพ้รวดนะหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์คู่นี้ก็ชอบไปตามฟอร์มค่ะชอบไปที่มุมแดง ก็วันนี้ลดเยอะนะแต่ดูจากเวทการชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์จากฟอร์มนะคะหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เขาก็ชนะรวดนะส่วนศรัทธานะมาเพิ่มเวทมาชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะคะดูแพ้รวดนะคะก็ชอบไปที่มุมแดงค่ะการผ่านมวยดีกว่าและเคยชนะกันมาฟันธง คู่สองนะคะเสือสองเลนะวันนี้เจอกับวันเฮงนะคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะ ก็ดูจากรูปร่างเนื้อตัวหลังช่างในรูปนะมุมแดงดูสูงลอยกว่านะคะมาดูสามฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ก่อนนะเสือสองเลลาวัยมวยไทยนะคะก็เคยชนะเคยแพ้คะแนน เพชรพงศธรทรายมูลสนุกเกอร์มาที่มวยมันวันศุกร์นะร้อย พิกัดสี่สิบสามกิโลนะวันนั้นแพ้แล้วก็มาชก สี่สิบสองจุดห้า นะก็มาชนะน็อกยกสองเพชรพงศธรทรายมูลสนุกเกอร์คืนที่มวยมันสนั่นเมืองนะคะและล่าสุดสี่สิบสามกิโลนะเดือนหนึ่งปีหกแปดก็มาชนะคะแนนทานศิลาเพชรภูผาที่มวยมันวันศุกร์พอหลักบุญได้นะคะก็ฟอร์มกำลังสดนะส่วนน้ำเงินวันเฮงกวยบางคอแหลมนะคะก็เคยชนะน็อกยกสามนะรุ่น สี่สิบสี่จุดห้า กิโลนะคะแบ็กกันดาบทิศบางรักมานะคะเมื่อเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองมาทุกร้อยปอนด์นะก็มาแพ้น็อกยกสามให้กับประกายเพชรสดบินลายิมนะที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดเดือนหนึ่ง สี่สิบห้ากิโลนะก็มาชนะน็อกยกสองแบ็กกันดาบทิศบางรักอีกครั้งนะคะ ที่มวยมันวันศุกร์พอหลักบุญช่วงที่สองนะก็สดใสเหมือนกันนะคะแต่ฟอร์มการน็อกวันเฮงดูโหดกว่านะคะทีนี้มาดูประวัติคร่าวๆนะเสือสองเลลาวัยมวยไทยวันนี้อยู่มุมแดงนะคะส่วนน้ำเงินวันเฮงกวยบางคอแหลมนะคะก็พิกัดชกวันนี้หนึ่งร้อยห้าปอนด์เมื่อเช้านะคะชั่งขาดทั้งคู่นะมุมแดงชั่งได้ เก้าสิบเก้าจุดสี่ ขาดศูนย์ ขาดเยอะนะคะส่วน มุมน้ำเงินก็ชั่งได้ เก้าสิบเก้า นะคะจุดศูนย์นะคะ ก็ขาดทั้งคู่นะ มุมแดงอายุ สิบห้า ปีเจอมวยรุ่นพี่ สิบเจ็ด ปีนะ ส่วนสูงเตี้ยสั้นเท่ากันนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนเป็นมวยสงขลานะ มุมแดงเจอกับอุบลนะคะอีสานเจอกับใต้นะคะ ก็มุมแดงนะการผ่านมวยน้อยกว่านะ สามสิบเก้า ครั้งส่วนน้ำเงินวันเฮง ห้าสิบหก ครั้ง สไตล์การชกนะ เสือสองเล ลาวัยมวยไทยนะเป็นมวยเข่านะเจอมวยซ้ายมวยฝีมือนะคะ ก็ฟอร์มการชกก็ดูน็อกมานะคะ เจ้าวันเฮงนะคะ ก็เด็ก ก็โหดทั้งตั้งแต่เด็กๆนะคะ ฟอร์มการชกโหดนะ มุมน้ำเงินนะ ก็น้ำน้ำหนักปล่อยๆทั้งคู่นะมุมแดง สี่สิบแปด กิโลเล็กกว่านะส่วนน้ำเงินวันเฮง สี่สิบเก้า นะคะ เวทที่ชกเก่งของมุมแดงนะ สี่สิบสาม ไม่เกิน เก้าสิบเจ็ด กิโลนะส่วนวันเฮงก็อยู่ที่ หกสิบสาม ไม่เกิน เก้าสิบเก้า กิโลนะคะเมื่อเช้ามาขาดทั้งคู่นะคะ ก็ สไตล์การชกนะ คนนึงเป็นมวยเข่าอาชีพนะคะ ส่วนอีกคนนึงก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะ มีวินาทีทองนะจากฟอร์มที่ย้อนดูนะ ทีนี้มาดูเส้นกราฟนะ ความพร้อมเท่ากันนะคู่นี้นะ ความสดเท่ากัน ช่วงการชกเท่ากันเลยนะ ประสบการณ์น้ำเงินดูสดดูดีกว่านะคะ การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักก็ชั่งขาดทั้งคู่นะแรงพละกำลังนะเขาบอกว่าแดงดูดีกว่านิดๆนะ ความทนทานแข็งแกร่งนะคะ ก็ชี้ไปเท่ากันบอกว่าแดงเหลื่อมนิดๆนะ ส่วนตัวหนูชอบที่วันเฮงก๋วยบางคอแหลมนะคะ ก็ส่วนสูงเท่ากันการผ่านมวยดีกว่านะคะ ฟอร์มการชกก็ดูมีน็อกบ้าง ชนะน็อกสองแพ้หนึ่งส่วนเจ้าเสือสองเลนะคะก็ชนะสองแพ้หนึ่งนะคะก็เป็นมวยเข่านะคะคนหนึ่งครบเครื่องก็ดูหลากหลายกว่า ชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะ แต่เส้นกราฟเขาชี้ไป ที่แดงดูดีนะ หนูก็ชอบที่น้ำเงินวันเฮงจะชนะค่ะฟันธง คู่นี้ดูในเกมถ้าเข่าเอาไม่อยู่นะ วันเฮงมีโอกาสได้นับน็อกค่ะ ฟันธง คู่ที่สามรองคู่เอกนะ ยอดวิชานะคะ วันนี้เจอกับแหวนเพชร คู่นี้นะคะ ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะคะ มาดูความพร้อมมุมแดงนะ ดูดีกว่านะ อยู่ที่ หนึ่งเดือนกับหนึ่งวันยอดวิชาดูดีกว่า เจ้าแหวนเพชรอึ่งบนนะคะสี่เดือนสิบเจ็ดวันนะ ความพร้อมดูเป็นรองนะ มุมแดงอายุ ยี่สิบห้า ปีนะ เป็นมวยมาจากชัยภูมินะคะ ซ้อมที่หนุ่มพรเทพ ก็เป็นมวยคนโคราชนะคะ ก็หนูเลยพูดรวมๆไปก็โคราชกับชัยภูมิก็อยู่ใกล้ๆกันนะสไตล์การชกเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนะคะ การผ่านมวยดูดีกว่านะหกสิบครั้ง ส่วนสูงนะเตี้ยกว่าคู่ต่อสู้ห้าเซนนะ ส่วนมุมแดงอายุ สิบเก้า ปี เป็นมวยรุ่นน้องห่างกัน หก ปีนะ ส่วนสูงสูงกว่าห้าเซนหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะ เป็นมวยอุบลนะคะอุบลเจอกับโคราชก็คนอีสานเหมือนกันนะคะ การผ่านมวยดูเป็นรอง ห้าสิบ ครั้งนะก็น้อยกว่า สิบ ครั้ง สไตล์การชกเป็นมวยเข่าอาชีพมวยเดินเหมือนกันนะ คนหนึ่งบู๊เตะขาต่อยหมัดอีกคนหนึ่งมวยเข่าอาชีพ ก็มวยเดินเหมือนกันก็กล้าแลกกล้าสวนนะคะ ก็มีหล่นมีร่วงนะคะ ถ้าสมมุติว่า ต่างคนต่างมาดีนะโดนตรงไหนแบบว่าเขากล้าแลกกล้าสวนมวยแบบนี้นะมีโอกาสได้นับน็อกได้ลุ้นนับลุ้นน็อกนะคะก็ซ้อมที่อึ่งอุบลจังหวัดอุบลราชธานีก็ดูฟอร์มโหดนะคะก็โหดทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆแดงดูใหญ่กว่านะห้าสิบแปดกิโลส่วนน้ำเงินห้าสิบเจ็ดกิโลเวทที่มุมแดงชกแล้วเก่งหนึ่งร้อยสิบหกไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่งนะเมื่อเช้าชั่งขาด ศูนย์จุดสาม นะชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ด ส่วนน้ำเงินนะเวทเล็กกว่านะห้าสิบเจ็ดปล่อยๆนะคะพิกัดชกที่เก่งของเขาหนึ่งร้อยสิบหกไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์วันนี้เพิ่มเวทมาชกหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์มองว่าเป็นเวทน้ำหนักของมุมแดงน้ำเงินดูเป็นรองนะเมื่อเช้าชั่งขาด ศูนย์จุดสาม นะ ก็ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า จุดสาม ชั่งเกินมา ศูนย์จุดสาม หนูพูดผิดนะส่วนแดงชั่งขาด ศูนย์จุดสาม นะ น้ำเงินเกิน ศูนย์จุดสาม นะคะก็เป็นมวยบูนะมุมแดงมวยบูมวยเปิดเตะขาต่อยหมัดบูดุดันกล้าแลกกล้าสวนหมัดหนักศอกแรงนะถ้าในเกมดูวงในนะเจ้าน้ำเงินกระซวกดึงมาแทงเข่าไม่ได้บ่อยๆนะอยู่วงนอกมองว่าน้ำมุมแดงได้เปรียบนะคะ ก็ดูจากเส้นกราฟความพร้อมอยู่ที่แดงนะความสดอยู่ที่น้ำเงินนะช่วงการชกนะคะน้ำเงินสูงกว่าห้าเซนนะประสบการณ์แดงดูดีกว่าสิบครั้งนะคะก็ห้าสิบครั้งกับหกสิบครั้งการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักนะน้ำเงินนะอยู่ในเวทเก่งของเขานะแรงพละกำลังเท่ากันนะคะความทนทานแข็งแกร่งเขาชี้ไปที่มุมแดงนะคะมุมแดงมีโอกาสชนะนะคะหนูก็ ก็มองว่าฟอร์มก็ติดตาชอบหนูนะเพราะเขาหนูก็ชอบเหมือนกันนะเป็นมวยซ้อมที่บ้านขว้าบ้านอะไรนะใกล้ๆหมู่ใกล้ๆบ้านหนูนะก็อยู่ชัยภูมิเหมือนกันนะคะยอดวิชานะคะสามฟอร์มล่าสุดของเขาเคยชนะคะแนนนนทชัยววันทวีมาที่มวยมันวันศุกร์นะหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์แล้วก็มาชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะมาชนะคะแนนฟ้าสีทองวิสีมุมเมืองที่เพชรยินดีนะคะล่าสุดเดือนหนึ่งปีหกแปด หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะก็มาชนะน็อกยกสามราชบุตรนุ้ยสีมุมเมืองที่ศึกมวยมันวันศุกร์พอหลักบุญช่วงที่สองสามฟอร์มไร้พ่ายนะส่วนแหวนเพชรอึ่งอุบลนะก็สามฟอร์มของเขานะก็เคยแพ้น็อกยกสองก้าวหน้านะที่ศึกเพชรยินดีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์แล้วก็มาเดือนแปด หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะมาแพ้น็อกยกห้าให้กับดวงสมพงษ์นะล่าสุดนะเดือนสิบนะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์กับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์แหวนเพชรต่อให้ยอดทองไทยนะก็แพ้น็อกยกหนึ่งนะคะให้กับยอดทองไทยนะก็เหมือนเขา drop นะฟอร์ม drop ก็คู่ต่อสู้เขานะคะก็ส่วนใหญ่เขาชกคู่เอกวันนี้เขาลดลงมาชกคู่สามนะคะแหวนเพชรนะมาชกคู่สามรองคู่เอกก็มองเหมือนว่า drop ลงมาก็น่าจะมาเจอมวยที่อ่อนกว่านะคะแต่ฟอร์มของเจ้ายอดวิชาก็ไม่ธรรมดาคู่นี้แล้วแต่ชอบนะเพราะว่าแหวนเพชรเขาก็เป็นมวยเครือข่ายคนจัดนะเพราะเพราะ ศึกนี้นะหนูก็ไม่ค่อยเก่งนะคะก็อย่าเชื่อหนูทุกอย่างนะหนูก็ชอบไปที่มวย ซ้อมที่โคเอที่ชัยภูมินี่นะมวยติดติดกันใกล้ๆนะก็ชอบอยู่แล้วด้วยฟอร์มเขาโหดนะดุดันทั้งคู่นะคนนึงฟอร์ม drop อีกคนนึงนะคะกำลังฟอร์มโหดแล้วก็ไร้พ่ายชอบที่มุมแดงยอดวิชานะคะสทเชษบ้านบ้านขว้าวนะคะก็ซ้อมที่ชัยภูมิเองนะคะจะเป็นฝ่ายชนะแต่คู่นี้นะ ก็อันตรายนะคะอันตรายทั้งคู่นะเพราะว่ามุม มุมน้ำเงินแหวนเพชรเขา ลดลงมาชกคู่สามเขาต้องเจอมวยอ่อนกว่าที่เจอคู่เอกนะก็ชอบไปที่มุมแดง คู่ที่สี่คู่เอกของรายการช่วงที่หนึ่งนะคะน็อตใหม่วันนี้เจอกับเพชรพอใจนะ คู่นี้ชกพิกัดร้อยห้าปอนด์นะน็อตใหม่เคยแพ้มานะวันนั้นต่อให้ เพชรพอใจหนึ่งปอนด์นะคะมาย้อนประวัตินะมุมแดงนะความพร้อมดูเป็นรองนะอยู่ที่หนึ่งเดือนยี่สิบสองวันส่วนเพชรพอใจอยู่ที่ยี่สิบหกวันนะมุมแดงเป็นนักชกรุ่นพี่สิบเจ็ดปีเจอกับมวยรุ่นน้องสิบหกปีห่างกันหนึ่งปีมองว่ารุ่นเดียวกันนะส่วนสูงเตี้ยสั้นเท่ากันนะวัดได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนทั้งคู่นะคะมุมแดงเป็นมวยมาจากสระแก้วส่วนน้ำเงินมาจากอุบลราชธานีนะเพชรพอใจเป็นคนอุบลนะคะการผ่านมวยมุมแดงดูดีกว่านิดหน่อยหกสิบครั้งกับห้าสิบครั้งสไตล์การชกมุมแดงน็อตใหม่นะเป็นมวยฝีมือนะเจอกับมวยเข่ามวยฝีมือนะก็ดูจาก ฟอร์มดูจากเบอร์มวยนะเจ้าน็อตใหม่น่าจะดูดีกว่านะเพราะเคยต่อน้ำหนักให้เจ้าเพชรพอใจนะแล้วก็น็อตใหม่นะเป็นฝ่ายแพ้นะคะวันนี้ก็น่าจะมาแก้มือนะคะคนนึงนะมุมแดงซ้อมที่วออรุชาส่วน เพชรพอใจซ้อมที่บาสทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็เป็นมวยฝีมือทั้งคู่ส่วนเพชรพอใจก็เป็นมวยเข่าอาชีพเสริมเข้ามานะคะวงในดีนะก็น้ำหนักไปปล่อยนะมุมแดงสี่สิบเก้าส่วนน้ำเงินนะใหญ่กว่าห้าสิบเอ็ดกิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของมุมแดงเก้าสิบเก้ากิโลไม่เกินร้อยสองปอนด์นะวันนี้เพิ่มเวทมาชกร้อยห้าปอนด์นะ ก็น่าจะไม่มีปัญหานะเพราะเขาเคยต่อกันมาต่อน้ำหนักกันนะคะส่วนเจ้าเพชรพอใจนะชกอยู่ร้อยสามไม่เกินร้อยห้าปอนด์นะวันนี้อยู่ในเวทเก่งเขานะเมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้ร้อยหกปอนด์นะลดหนึ่งปอนด์ส่วนน้ำเงินชั่งเกินมา ศูนย์จุดหนึ่ง นะชั่งได้ร้อยห้าจุดหนึ่งลด ศูนย์จุดหนึ่ง มองว่าน้ำเงินดูดีกว่านะเรื่องการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักนะคะก็ เจ้าน็อตใหม่หรือเจ้าเลเด็กมาร์เก็ต หรือเจ้าน็อตใหม่เลเด็กมาร์เก็ตนะคะก็คนคนเดียวกันนะกับวออรุชานะคะน็อตใหม่วออรุชาเป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงถีบสกัดผิวเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วครบเครื่องนะคะส่วนเพชรพอใจก็เป็นมวยเข่าอาชีพในเหนียวแน่นหนึบหนับเปิดเกมจัดแข้งล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นขยันออกอาวุธยันห้ายกนะหนูมองว่าเพชรพอใจนะคะก็ดูฝีมือนะดูเป็นรองนิดๆนะแต่เคยชนะมานะเขามีลูกขยันยันห้ายกนะสามความล่าสุดของน็อตใหม่นะก็เคย เคยชนะน็อกยกสามเจ้าสิงห์ทองน้อยมานะคะที่ศึกเพชรยินดีร้อยหนึ่งไม่ กับร้อยสามปอนด์นะคะก็ต่อให้เจ้าสิงห์ทองน้อยถึงร้อยสามปอนด์นะต่อสองปอนด์เขาก็เป็นฝ่ายชนะน็อกนะคะแล้วก็เดือนสิบสองนะมาชกร้อยสามกับร้อยสี่ปอนด์น็อตใหม่ต่อให้เพชรพอใจวันนั้นพลิกแพ้นะแพ้คะแนนเพชรพอใจบัสทุ่งเขาหลวงนะต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์มีผลนะคะและล่าสุดเดือนหนึ่งร้อยสองปอนด์นะน็อตใหม่มาชนะขุนหารดาบทิศบางรักที่ศึกมวยมันมาสุกส่วนเพชรพอใจนะสามฟอร์มล่าสุดของเขานะก็เคยแพ้คะแนนจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองนะคะร้อยสามปอนด์แล้วก็มาชกร้อยสามกับร้อยสี่ได้เปรียบหนึ่งปอนด์ก็มาชนะคะแนนน็อตใหม่วออรุชาที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดเดือนหนึ่งนะคะเพชรพอใจชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์กวยบางคอแหลมนะที่ศึก ศึกเพชรยินดีช่วงที่สองก็ฟอร์มดูสด ดูดูดีนะความความเป็นมวยเขาเรียกความดุดันความเป็นมวยน่าจะดูเป็นรองนิดๆนะแต่เคยพลิกชนะมานะคู่นี้หนูก็ชอบส่วนตัวนะมันออกได้ทั้งสองนะเพราะน็อตใหม่เขาก็ไม่ธรรมดานะคะหนูชอบที่เพชรพอใจนะเล่นลูกขยันเขานะหนูมองว่าเขาขยันยันห้ายกนะคะรูปร่างหน้าตาดีด้วยนะก็ชอบไปที่เพชรพอใจค่ะ ก็ทีเด็ดมวยชอบ ศึกมวยมันสนั่นเมืองวันนี้นะคู่ที่หนึ่งชอบไปที่เอ็กต้านะคะก็เคยชนะกันมาชอบไปตามฟอร์มนะคะและคู่สองนะคะเขาชอบไปที่วันเฮงนะคะก็มองว่าคู่นี้นะมวยเดินมวยเปิดทั้งคู่มีโอกาสหล่นร่วงนะชอบที่วันเฮงชอบมากๆใส่ดอกจันเลยค่ะและคู่สามชอบไปที่ยอดวิชาฟอร์มสุดเหลือเกินนะคะแต่วันนี้แหวนเพชรลดเวลดอะไรมาชกรองคู่เอกนะคะ ก็หนูก็มองว่า ฟอร์มเขา drop drop ลงเยอะนะคะเจ้าแหวนเพชรนะคะก็มาเจออีกอีกอีกแบบหนึ่งก็ดูว่าเจอมวยที่อ่อนกว่าที่ไปชกคู่เอกนะก็เล่นด้วยความระมัดระวังชอบใครนะคะเล่นเลยนะคะมันออกได้ทั้งสองนะหนูส่วนตัวหนูชอบเล่นของสูงก็ชอบยอดวิชาค่ะ ชอบส่วนตัวและคู่สี่นะคะก็วันนี้ชกเวทพิกัดเท่ากันไม่มีการต่อน้ำหนักนะเพชรพอใจเคยชนะมานะคะแต่วันนี้ไม่ได้น้ำหนักได้เปรียบนะคะก็อันตรายนะคู่นี้หนูชอบส่วนตัวชอบเพชรพอใจชอบไปที่ลูกขยันค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการนะขอให้คนรักน้องแบ๊วแล้วก็พี่ๆแฟนหมัดมวยทุกคนเฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ